นี่ก็เพื่อนบ้านอันน่าเห็นใจนะทำไมเรื่องของคนข้างบ้านเราต้องเอามาเสนอเพราะเชื่อว่าทุกชุมชนเจอเรื่องแบบนี้ ปรากฏว่าอันนี้ซื้อบ้านมาแล้วหนวกหูหมาเห็นบอกหมาพันธุ์อะไรนะปอม
ค่ะ หมาปันปอมค่ะ
ปอมเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็รู้อยู่แล้วมันชอบเห่าแล้วเขาบอกเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้มีคนไล่ให้นะคะ
โหนกระแสหน่อยได้ไหมนี่ ดังไหมฟังเสียงดิ
ก็คือก็จะเห่าอย่างนี้ หมาเป็นสิบกว่าตัวนะคะอ่า อันนี้ทุกคนดูนะคะว่า เวลาเห่าอ่ะ ก็ไม่ได้มีคนไล่ให้นะคะ ก็คือก็จะเห่าอย่างนี้ หมาเป็นสิบกว่าตัวนะคะอ่า
โอ้โหคุณผู้ชมฮะอย่าหาว่าไงขนาดนั่งจัดรายการยังรำคาญเลยนะฮะ
อ่าทุกคนดู
ค่ะ
ล่าสุดตัดภาพไปที่ผู้ร้องเรียนหน่อยฮะธิดาพรถามธิดาพรบอกมันเกิดอะไรเธอ
อันนี้ทุกคนดูนะคะ ว่า
ธิดาพรบอกคุณดูภาพสิแล้วคุณลองฟังเสียง
เวลาเห่าอ่ะ ก็ไม่ได้มีคนไล่ให้นะ
คือเขาบอกว่าหมาเนี่ยเคยไปตักเตือนแล้วว่าบ้านหลังเนี้ยคุณผู้ชมฮะ
ก็คือก็จะเห่าอย่างนี้
หลานเจ้าของบ้านเนี่ยเลี้ยงหมาไว้เยอะ
หมาน่าจะ มาอยู่หลัง หนูอยู่ที่นี่มาได้กี่เดือนหนูจำไม่ได้แล้วแต่มาอยู่ทีหลังแต่แรกๆอ่ะเขาจะเลี้ยงแค่ปอม
เขาเคยไปบอกโอ้ยหนวกหูมันไม่ไหวเขาก็เลยย้ายมาหลังบ้านให้แต่หลังบ้านเนี่ยเป็นห้องนอนเขาพอดี
ปอมตัวละสองตัวอันเนี้ยก็คือ
ที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยคือเขายิงมือถือลงไปจากห้องนอนเขาเขาบอกแล้วจะอยู่ยังไงแบบนี้มันหนวกหูมากสามปีแล้วตอนแรกๆเลยหมามีสองตัวหลังจากนั้นออกลูกออกหลาน
หนูจะได้ยินแค่เสียงแบบนานๆทีอาจจะ ใช่เนี่ย
แล้วมันมากขึ้นเรื่อยๆเคยแจ้งไปยังเขตหนองจอกทางเขตก็เข้ามาดูพื้นที่
มันเป็นแผงของ นี้ แต่ก็คือมันจะมีช่องข้างหลังอย่างเงี้ยพี่
แล้วก็แจ้งกับลุงเจ้าของบ้านชื่อว่าลุงกิติ
แล้วเวลาเขาได้ยินเสียงอะไรใบไม้ปลิวอะไร
ค่ะ
ลุงกิติบอกว่าหมานี่เป็นของหลานเดี๋ยวจะไปคุยให้
เงี้ยเขาก็เห่า อืมส่วนมากถ้าเห่า
อืม
ตอนกลางคืนหนูก็เข้าใจแหละว่าจะเรียกให้เขามาไล่ตลอดมันก็ไม่ใช่
นี่ฮะแต่วันนี้ตอนเราไปเจอเห่าป่ะ
ก็เห่า
นี่
ใช่ไหม
นะ
เออแต่เขาก็ต้องหาวิธีจัดการว่าไม่ให้เสียงมัน
ก็ต้องยอมรับว่าหนวกหูมีเสียงคุณธิดาพรนะฮะตอนให้สัมภาษณ์ลองฟังเสียงเธอก่อนฮะ
รบกวนคนอื่นอ่ะ เพื่อที่เขาจะไม่ต้องไล่บ่อยจะไม่ต้อง มีปัญหา
ถ้าเราเปิดหน้าต่าง
อ่าที่แรกก็บอกดีๆแหละว่าเออไล่ให้หนูหน่อยเพราะว่ามันเสียงดังหนูนอนไม่ได้หนูก็จะบอกแค่ครั้งเดียวเออก็เขาก็จะไล่แล้วทีเนี้ยพอพอต่อมามันก็เห่าเห่าเห่าเรื่อยๆแล้วทีนี้เขาก็ย้ายจากหน้าบ้านมาไว้ข้างบ้าน
เวลาเห่าอ่ะ
ข้างบ้านทีนี้มันก็จะมีกลิ่นมีอะไรทีนี้อ่าหนูก็เลย
ก็ไม่ได้มีคนไล่ให้นะคะ
อ่าพอแบบ
ก็คือก็จะเห่าอย่างนี้หมาเป็นสิบกว่าตัวนะคะ
มันเหมือนบอกกันหลายครั้งอ่ะพี่ว่าให้ไล่ให้ไล่ให้ไล่แต่คือเราก็จะพอ
คุณผู้ชมครับพอวันนี้กลับมาตรงนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยก็เลยไปบ้านที่เลี้ยงหมาพันธุ์ปอมเนี่ยนะฮะจริงๆมันน่ารักนะปอมมันฉลาดมากแต่เวลามันเห่าเห่าดังฮะปรากฏไหนเปิดภาพบ้านของคุณน้ำขึ้นมาหน่อยคืออย่างที่บอกตอนแรกเนี่ยลุงกิติเนี่ยแกเป็นเจ้าของบ้านแต่แกบอกว่าหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยคือน้ำหลานสาวโอ้โห
ค่ะ อืม
โอ้โหเปิดเสียงดิ อ่าอ่าคราวนี้เอาเปิดเสียงหมาด้วยจะเล่าข่าวแข่งกับหมา <laughs> แล้วจะดูว่าฉันจะทนได้สักเท่าไหร่นะฮะเพราะส่วนใหญ่ความอดทนน้อยอยู่แล้ว ใครจับมันยัดกรงเลยดีกว่า <laughs> เห็นปะเนี่ยแค่ห้าวิฉันยังทนไม่ไหวเลยแล้วเลี้ยงอะไรเยอะขนาดนี้
เออ
เนี่ยดูดิฮะเข้าใจว่ารักแต่ต้องนึกถึงเพื่อนบ้านวันนี้รู้สึกน้ำเขาโกรธนะ
ค่ะ
น้ำเขาบอกเอ้าทำไมทำไมอยู่ๆผู้เสียหายไปร้องสื่อ
อืม
ไหนบอกเราจะคุยกัน
ค่ะ
น้ำว่ายังไงวันนี้
คือคุณน้ำเนี่ยบอกว่า คือทำไมถึงจะต้องมีการไปบอกสื่อให้สื่อมาทำข่าวขนาดนี้
โอ้ยหนวกหูอะเมย์ นี่ขนาดเล่าข่าวยังหนวกหูเลย แล้วคนอยู่ข้างบ้านนอนน่ะกลางวันน่ะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ เออ
แล้วคนเขาโกรธเหรอ
คือใช่เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้คุณธิดาพรซึ่งเป็นผู้เสียหายก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เพียงแค่ว่ามีการเผยแพร่ลงไปในโซเชียลคราวนี้เอางี้ดีกว่าว่าคุณน้ำจะแก้ไขปัญหายังไงบ้างคุณน้ำบอกว่าตอนนี้เพิ่งได้รับสายจากสำนักเขตให้ไปพูดคุยแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขเรื่องเสียงของสุนัขของตัวเองเนี่ยก็เลยอยากจะให้คุยกันก่อนว่าจะทำยังไงแล้วก็ทางด้านคุณธิดาพรก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันน่ะอยู่บ้านตลอดนะแล้วก็ไม่เคยเจอคุณน้ำเลยเจอแต่ทางด้านของลุงกิติเท่านั้นเนี่ยนะคะก็เลยเหมือนอะถ้างั้นข้อสรุปก็คือเราจะไปไกล่เกลี่ยหาแนวทางแก้ไขที่สำนักงานเขตแล้วกัน
ที่เขต เขาอย่างนี้คุณน้ำไม่ใช่ไม่แก้ไขนะวันนี้ตอนที่เราไปเจอแกก็โกรธเหมือนกันแต่เราก็ให้ธิดาพรต่อสายคุยกับน้ำเลยเขาก็คุยกันน้ำก็เลยบอกทำไมต้องไปร้องสื่อก็ไหนบอกว่าจะเคลียร์กันได้สุดท้ายเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างเป็นเหมือนกับบ้านให้น้องหมาอยู่เพื่อที่จะได้เก็บเสียงเป็นห้องกั้นเสียงนี่ฮะเพื่อจะได้จบปัญหาแต่เขาขอเวลาหน่อย
อืม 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 ห้องกัน ค่ะ อืม
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็พิสูจน์ว่าน้ำทำจริงหรือไม่เอาประมาณนี้จบฮะคุณผู้ชมฮะ